สิทธิ์บัตรทองทำฟันฟรีที่คลินิกเอกชนได้ สาม ครั้งต่อปี มีบริการอะไรตรวจสอบเงื่อนไขอย่างไรจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท มีสิทธิ์เข้ารับบริการทันตกรรม สาม ครั้งต่อปีที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น ที่เข้าร่วมโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะคะ ซึ่งปัจจุบันมีคลินิกทันตกรรมเอกชนที่เข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศค่ะ โดยสามารถรับบริการดูแลสุขภาพช่องปากได้ปีละ สาม ครั้ง ฟรี ห้า รายการด้วยกันนะคะ คือขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน เคลือบหลุมร่องฟัน และเคลือบฟลูออไรด์ค่ะ แต่ถ้าเกินกว่า สาม ครั้ง รวมทั้งบริการทันตกรรมอื่นนอกเหนือจาก ห้า รายการข้างต้นนะคะ อย่างเช่น ทำฟันเทียม และรากฟันเทียม สามารถติดต่อรับบริการโดยใช้สิทธิ์บัตรทองได้ที่โรงพยาบาลรัฐประจำอำเภอ และโรงพยาบาลรัฐประจำจังหวัดทุกแห่งนะคะ คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นที่เข้าร่วมโครงการจะมีสัญลักษณ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่แบบนี้นะคะ โดยผู้ใช้สิทธิ์แสดงบัตรประชาชนทุกครั้งเมื่อเข้ารับบริการ และย้ำนะคะ เพื่อให้สะดวกควรตรวจสอบรายชื่อคลินิกทันตกรรมเอกชนที่เข้าร่วมโครงการที่เว็บไซต์สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และโทรศัพท์ติดต่อจองคิวล่วงหน้ากับคลินิกทันตกรรมด้วยนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่สปสช.เขต สิบสอง สงขลานะคะ คือจังหวัดตรัง นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา และสตูล สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ แอดไลน์สาวนุ้ยบัตรทอง เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ